Hi สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Nora Nora Illustrations วันนี้ก็ยังคงนำเสนอในเรื่องของการใช้ Adobe Illustrator หรือ AI แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นการนำเสนอ Pathfinder มันจะใช้ในกรณีเหมือนแบบ การ รวมระหว่าง Object หรือวัตถุ 2 วัตถุเข้าด้วยกัน วัตถุในที่นี้นะอาจจะเป็นรูปร่างก็ได้ หรืออาจจะเป็นเส้นก็ได้เหมือนกัน มันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเป็น รูปร่างอย่างเดียว อย่าตีความหมายแค่นั้นเนาะ มันสามารถทำได้หลายอย่าง คือพูดง่ายๆมันเป็น เครื่องมือที่เอามาใช้สำหรับวัตถุมากกว่า 2 ชิ้นขึ้นไป ส่วน การใช้ Pathfinder มันจะมี 4 เมนหลักๆที่ ช่วยในเรื่องนี้ อย่างแรกเลยก็คือการ add add ก็คือเหมือนแบบการเพิ่มหรือ merge object เข้าด้วยกันจนเป็นเนื้อเดียวกัน อันนี้แหละจะอยู่ในกลุ่มของการ add ซึ่งก็จะอยู่ในเครื่องมือเจ้าตัวนี้แหละ ตัวที่ 2 เลยก็คือ subtract ก็คือการลบออก เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใช้งานแต่ละตัวว่ามันลบออกอย่างไร ตัวที่ 3 เลยคือ intersect การตัดจะเป็นการตัด object กับตัวสุดท้ายเลยก็คือการ exclude exclude ก็คือการไม่รวมวัตถุ 2 ตัวนี้เข้าด้วยกัน มันจะมีวิธีการแยกของมันอยู่ คือเมนหลักๆเนี่ยมันจะเป็น 4 ตัวนี้ add subtract intersect แล้วก็ exclude เนี่ย มันจะ ไม่ได้ว่ามีเครื่องมือ 4 ตัว แต่มันเป็นการใช้งานมากกว่า กับอย่างที่ 2 เลยที่จะต้องวิเคราะห์ก็คือ object เนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีมากกว่า 2 ถูกปะ เราจะต้อง รู้ให้แน่ชัดว่าอันไหนมันจะเป็น object หลักหรือ object รอง อันนี้ก็ไม่ได้ยาก การที่เข้าใจตรงนี้ก่อนมันจะทำให้สามารถใช้เครื่องมือได้รู้ว่าถ้าตัดอันเนี้ย อันนี้จะหาย ถ้าลบอันนี้ อันนี้จะอยู่อะไรเงี้ย แค่นั้นเอง ไม่ได้ยากอะไร เดี๋ยวฝึกๆไปมันก็จะแบบเข้าใจ เดี๋ยวจะ เริ่มไปทีละตัวพร้อมๆกันเลย เดี๋ยววันนี้จะยังไม่ สาธิตการประยุกต์ใช้ แต่จะบอกวิธีการใช้เครื่องมือของแต่ละตัวก่อน อ่ะ เมื่อเปิดหน้าขึ้นมาแล้วใช่ไหมจ๊ะ คำว่า Pathfinder เนี่ย มันจะอยู่ฝั่ง Panel ถูกไหม ก็คืออยู่ฝั่ง ขวามือของเรา ถ้ามันไม่ขึ้น อย่าตกใจไปที่ Windows อะไรไม่ขึ้นฝั่ง Panel อย่าตกใจให้ไปที่ Windows ปุ๊บ แล้วก็ไล่ลงมาเลย ดื้อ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  การเรียงของมันจะเรียงตามตัวอักษร Pathfinder อยู่ตรงนี้เห็นปะแล้วก็แค่คลิกปุ๊บ มันก็จะมาโผล่ฝั่งนี้ละ นี่แหละคือ Pathfinder อ่ะ ทีนี้วิธีการใช้งาน ถ้าสมมติว่าเราลองจิ้มแบบไม่ต้องไปคลิกอะไรก่อนนะ มันก็จะขึ้นชื่อการใช้งานมาให้ แล้วมันก็จะบอกรายละเอียดนิดๆหน่อยๆคำอธิบายดื้อๆๆว่าใช้สำหรับอะไรอะไรอะไร เดี๋ยววันนี้จะสาธิตไปทีละตัวทั้งตรง Shape Mode แล้วก็ตรง Pathfinder เลย เดี๋ยวจะสร้าง Object ขึ้นมา 2 ชิ้น ชิ้นแรกจะเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดาปกติเลยปื๊ดถ้าอยากให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็แค่กด Shift ค้างไว้ห้ามปล่อยเมาส์ปุ๊บ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะได้มาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนิดนึง จะได้มองเห็นชัดในหัวใจเธอ อันต่อมาคือจะเดี๋ยวเอาเป็นรูปดาวดีกว่า ดาวก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาเส้นออก อ่ะ เดี๋ยวขยายตรงดาวนิดนึงเนี่ยมันจะใช้ได้เห็นชัดๆเลยก็คือ เราต้องเอาวัตถุหรือรูปร่างอะไรก็ได้ มาซ้อนกันให้เป็น2ชั้นค่ะดูในตรง section ส่วนแรกที่มันอยู่แถวแรกบริเวณเนี้ย Shape Mode จะได้เห็นความแตกต่างเลยอ่ะวิธีใช้เมื่อเราใช้สัมพันธ์ระหว่างวัตถุกับวัตถุ เราจำเป็นจะต้อง crop วัตถุ2ชิ้นนี้พร้อมกันเพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยาขึ้น มาที่ตัวแรกเลย วิธีลองคลิกปุ๊บ อันนี้แหละมันเป็นการ merge fill พื้นที่หรือ stroke หรืออะไรก็ได้ เข้าด้วยกัน อ่ะ ตัวที่2ปุ๊บ ตัวที่2ต่อมามันมีชื่อว่า minus front minus front อันนี้เนี่ย object หลักของเรานะ มันจะเป็นรูปดาว เพราะว่าเราเอามันมาไว้ข้างบน เพราะฉะนั้นถ้าเราลองคลิกเข้าไปตรงนี้ปุ๊บคำว่า minus front เนี่ย มันก็น่าจะหมายถึงการลบวัตถุหลักส่วนบนออก ถูกปะ การไว้วัตถุหลักกับวัตถุรองก็มีส่วนสำคัญในการมองเหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ตัวที่3 เดี๋ยวใช้ตัวนี้ ตัวนี้คือ intersect ปึ๊บ อันนี้จะเป็นการตัดออก เห็นไหมตัวดาวเนี้ยมันจะอยู่ นี่ถ้าลงเหมือนกันเล่นเล่นสองตัวนี้ <laughs> adapt ได้เลยโอ้เฮ้ยอ่ะตัวสุดท้าย ตัวนี้จะเป็น exclude ปึ๊บ exclude ที่เมื่อกี้อธิบายไปว่ามันคือการไม่รวม แสดงว่ามันจะตัดตรงกลางตรงเนี้ยที่เชื่อมระหว่างกันนะออก มันก็คือไม่รวมนั่นเอง มันก็จะเหลือขอบนอกๆ อันนี้ก็คือการประยุกต์ใช้ พอเห็นภาพแล้วเนาะ ถ้าเรามาดูตรง Pathfinder <coughs> แถวที่2อ่ะ มาเริ่มที่อันแรกเลย ชิ้นที่1ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวจะสาธิตตัวนี้เลยนะ divide กดพร้อมกัน 1 2 3 ปึ๊บ divide เนี่ยก็คือการแยกส่วนที่จริงอะถ้าเราไม่มีความชำนาญชำนิชำนาญช่ำชองในการใช้ภาษาอังกฤษ สามารถคาดเดาวิเคราะห์จากไอคอนตรงนี้ได้ อันนี้ถ้าเห็นไอคอนคือมันเหมือนการแบบ divide คือเหมือนแบบตัดแยกออกถูกปะเห็นสี่เหลี่ยมนี้ไหมสี่เหลี่ยม2อันนี้เนี่ยก็หมายถึง object 2อันที่ซ้อนกัน แสดงว่ามันก็หมายถึงรูปร่างที่ซ้อนกันแล้วก็ตัดเป็นเส้นขอบออกอ่ะเดี๋ยวลองแยกดูเราจะได้รู้ว่ามันแยกกันจริงๆหรือเปล่า เฮ้ย <coughs> เนี่ยจริงๆมันมีได้3ส่วนเลยนะเนี่ย อันนี้คือการใช้ divide ก็คืออันนี้เลยเดี๋ยวลองตัวที่2กันเลยจ้า ตัวที่2ตัวนี้นะ ก็คือการ trim 1 2 3 ปุ๊บ การ trim เนี่ยจะเป็นการตัดเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นการตัดที่เหมือนแบบให้เห็นรูปร่างหลักเลย รูปร่างเด่นเลย จะไม่แยกส่วนย่อยออกมา มันจะไม่เหมือน divide divide คือแยกทุกส่วนเลย ตึ๊ดๆๆต่างกันแค่นี้ เห็นไหม ตัวที่3เลย เดี๋ยวใช้ตัวนี้ก็คือ merge ปึ๊บ ถ้าสังเกตการ trim กับการ merge นี้จะชัดคล้ายๆกันเลยเนาะ จริงๆอ่ะ ความแตกต่างกับเขาเรียกว่านะ ความต่างของรูปร่างอ่ะ น่าจะมีผลในเรื่องนี้ แต่อันนี้บังเอิญว่าใช้ดาวกับใช้สี่เหลี่ยม มันก็เลยเหมือนแบบผลลัพธ์ที่ได้มันก็ออกจะอัดเหมือนกันอะไรเงี้ย อ่ะ ตัวนี้ก็คือเราจะใช้ตัวนี้เลยนะจ๊ะ crop นี้เราก็เดาได้เนาะว่ามันจะเป็นยังไง ปึ๊บ มันก็จะเหมือนกับไอคอนเลยเห็นไหม มันจะ crop เอาตัวที่ว่าตัวที่เป็นส่วนเขาเรียกว่าส่วนคร่อมอ่ะของสองวัตถุอ่ะ ตัดส่วนที่ไม่ได้คร่อมกับใครออก แล้วก็เหลือตัวที่คร่อมไว้ตรงกลางเนี่ย มันก็เลยเรียกว่า crop อ่ะ ตัวต่อมาเลยจ้า ตัวนี้ก็คือตัว outline ปึ๊บ วู้ outline นี่น่าสนใจนะเนี่ย ก็คือเหมือนจะเห็นแต่เขาเรียกว่าเห็นแต่เส้นน่ะ เห็นไหม แล้วก็สามารถแยกเส้นต่างๆได้ มันก็เลยเรียกกันว่า outline นี่เป็นไง เดี๋ยวลองเพิ่มขนาดเส้นให้ดูจะได้แบบมองออกว่าเฮ้ยมันเป็นเส้นอยู่นะเนี่ย เพิ่มอีกเพิ่มอีก 10 point เลย <gasps> วู้ outline ตัวสุดท้ายเลยจ้า ตัวนี้ก็คือ minus back ปึ๊บ minus back เมื่อกี้เราจำ minus front ได้ไหมที่มันอยู่ด้านบน minus back ก็แสดงว่าลบตัวข้างหลังออก กับ minus front ตัวนี้ก็คือลบตัวข้างหน้าออกเห็นไหมมันจะสัมพันธ์กัน อันเนี้ยใช้ไม่ยากเลยเครื่องมือเหล่านี้ ลองไปฝึกดูแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูวิธีการประยุกต์กันดีกว่านะจ๊ะ จริงๆก็คลิปนี้ก็สั้นอีกก็แหละเนาะเดี๋ยวไปรอคลิปหน้ายาวๆเลยก็แล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้นะจ๊ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วเจอกัน part ที่ 2 นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ถ้ามีอะไรสงสัยหรือสนใจอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่ แล้วน้องจะรออยู่นะจ๊ะ